พี่หมอมาศคะ ตัวโปรไบโอติกเนี่ยสามารถทำให้สุขภาพดีจริงไหมคะ
โอเคโพรไบโอติกนะครับก็คือแบคทีเรียชนิดดี ซึ่งเราพบว่าแบคทีเรียเหล่านี้ที่อยู่ในลำไส้ของเรามันไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับอาจจะต่อต้านแบคทีเรียชนิดเลวอาจจะผลิตสารอะไรบางอย่างที่ร่างกายนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์กับร่างกายด้วยเช่นเดียวกัน มีการศึกษาที่พบว่าแบคทีเรียที่ดีส่งผลต่อการป้องกันโรค ซึ่งมีผลต่อภูมิคุ้มกันของร่างกาย การทำงานของสมอง การเผาผลาญต่างๆเยอะแยะมากมาย หลายคนทานโพรไบโอติกอาจจะไม่ได้ประโยชน์อย่างที่ควรจะเป็น เพราะว่าหนึ่งครับ ภาวะที่ลำไส้ทำงานแปรปรวนนั้นไม่ได้มีภาวะที่เกิดจากแบคทีเรียเสียสมดุลอย่างเดียวเท่านั้น ยังมีภาวะแพ้อาหารแฝง ยังมีภาวะลำไส้รั่วซึม ซึ่งถ้าหาก สองสาม สภาวะนี้ไม่ได้ถูกแก้ไข การทานโพรไบโอติกแต่เพียงด้านเดียว อาจจะได้ผลไม่เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันที่สองนะครับ การบริโภคโพรไบโอติกในปัจจุบันยังไม่มีการศึกษาเป็นเฉพาะบุคคล เพราะในบางครั้งเราพบว่าโพรไบโอติกมันมีหลากหลายสายพันธุ์มาก ในบางครั้งคุณอาจจะมีสายพันธุ์นั้นอยู่แล้ว การบริโภคสายพันธุ์นั้นเข้าไปเพิ่มมากขึ้นอาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์ หรือบางครั้งอาจจะเกิดโทษด้วยซ้ำไป อนาคตนี่นะครับ อาจจะมีการศึกษาแบคทีเรียของคุณว่าคุณมีแบคทีเรียชนิดเลวอะไร มีชนิดดีตัวไหนและขาดตัวไหน และอาจจะมีแนวโน้มในการใช้แบคทีเรียเฉพาะบุคคล ซึ่งเสริมเฉพาะโพรไบโอติกที่คุณขาด น่าจะได้ประโยชน์มากกว่า และที่สำคัญที่สุดครับ การมีสุขภาพที่ดีไม่ได้เกิดจากการที่บริโภคอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวครับ สุขภาพที่ดีเกิดจากองค์รวมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไปพร้อมๆกัน ซึ่งโพรไบโอติกก็อาจจะเป็นทางเลือกอันหนึ่งครับ ซึ่งต้องใช้ให้เกิดประโยชน์ ถูกต้องและถูกทาง และตรงเหตุผลที่เป็นจึงจะได้ประโยชน์สูงสุดครับ